ตัวรับรีโมทนะครับ1ตัว แบบนี้นะครับ แล้วก็ วางไว้แบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหลอด LED นะครับ ดูที่ ข้างในของหลอดนะครับ จะมี อันเล็กกับอันใหญ่นะครับ ขาเล็กกับขาใหญ่ นี่ครับ เอาไว้ให้ถูกทางนะครับ ขาเล็กใส่อย่างนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็น R100 โอห์มนะครับ สี น้ำตาลดำน้ำตาลทองนะครับ ใส่ตรงขากลางนะครับ เอาลดไว้ลดแรงดันไฟเฉยๆครับ เพราะว่าใช้ไฟ 5 โวลต์เข้ามา นี่ไฟ 5 โวลต์จากที่ชาร์จแบตนะครับ ตรงขั้ว R นี่จะเป็นขั้วลบนะครับ ขั้วลบก็ใส่สีดำ สีเหลืองนี่เป็นบวกนะครับ ก็ ใส่ตรงขั้วบวก แล้วก็ลองเสียบไฟดูนะครับ ลองใช้รีโมทกด ใช้รีโมท รุ่นไหนก็ได้นะครับ สามารถ เช็คได้ทุกรุ่นนะครับ